สวัสดีครับนะครับพบกับพวกเราเนาะในรายการฟองฟอดคลินิกนะครับถามมาตอบไป
สวัสดีครับ ครับ ฟองฟอด ครับผม
ผมได้รับเกียรติเป็นพิธีกรนะครับ ผมเป็กแวะแป๊บ
ครับผมเจริญชัยครับก็วันนี้เราสองคนนะครับมาทำหน้าที่ให้คำตอบนะครับกับคำถามที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูรายการเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถามกันเข้ามาครับ อือฮึ
subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปดบาท ดอทคอม ร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าไอทีเพื่องานออกแบบเขียนแบบทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบครบวงจร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งบริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
พี่ป๋องสำหรับคำถามในวันนี้นะครับพี่มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าช่วยแนะนำการสร้าง runner ด้วย Sketch และ Solid Body รวมไปถึงการทำ Runner Balance ในตัว SolidWorks Classic อะครับทำยังไงพี่
อืม อ่ะโอเคครับก็ในส่วนของการสร้างเงื่อนไขเกี่ยวกับงานวิเคราะห์ตัวนี้นะครับก็เราสามารถที่จะสร้างรูปแบบของทางวิ่งได้สองแบบก็คือใช้สเก็ตกับใช้
ครับ อือฮึ
solid body นะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะสร้างด้วยตัว
อ่า
solid body เนี่ยเราต้องทำยังไง
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้ละนะครับจริงๆก็ใช้คำสั่งพื้นฐานของตัว solidworks แหละก็
ก็ Extrude Sweep อะไรก็ว่าไป
อ่าถูกต้องใช่ครับก็พื้นฐานถ้าเป็นตัว solid นะครับก็ based on ที่ sketch เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง
อ่าฮะ
roll back ให้ดู
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวโชว์ในส่วนของอ่ะโทษทีครับโชว์ในส่วนของ sketch
ครับ
นะครับก็อันนี้เป็นในส่วนของ sketch ปกติ
อ่าฮะ
พื้นฐานของ solidworks เลย
เราอยากได้ runner ตรงไหนก็เขียนเป็น
ใช่ครับ
solid body ขึ้นมาเลย
อ่าใช่ครับผมแล้วก็พอเขียนเสร็จก็ใช้คำสั่งพวก sweep ต่างๆนะครับก็ตามรูปร่างที่เราต้องการนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เราทำการยืดในส่วนของตัว ทางวิ่งออกมานะครับเพราะว่าตัวสเก็ตเรามันสั้นนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเราอยากให้มันเต็มนะฮะก็อาจจะเขียนตัวสเก็ตอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ อ่ะโอเคทีนี้ก็อันนี้ก็เป็น concept พื้นฐานก็ เขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ตามรูปร่างสเก็ตนะครับเพราะว่ามันจะ
ครับ
based on ตัวสเก็ตอยู่แล้วนะครับแต่แค่ใช้คำสั่ง
อ๋อ
feature เข้ามาช่วยเพื่อสร้าง solid body นะครับขึ้นมาโอเคก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัว
ครับผม
runner นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ที่เป็น sketch beam บ้างนะครับเพราะว่าเราจะมีในส่วนของตัว
อ่าฮะ
sketch beam เหมือนกันนะครับโอเค ตัว sketch beam เหมือนกันฮะแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้ feature ของ SolidWorks
ก็เขียนแค่ sketch line ของ runner เลย
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่าทีนี้เราก็ต้องเข้าไปที่ในส่วนของ study ของตัวโปรแกรมก่อนนะครับอ่าเลือกนะครับว่าจะเป็น
ครับผม
solid หรือเป็น shell อันนี้ผมเลือกเป็น shell นะครับเพราะว่า beam มันจะใช้ shell ก็ได้หรือใช้ solid ก็ได้นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคพอเราสร้างในส่วนของ study เสร็จแล้วก็มากำหนดเงื่อนไขนิดนึงนะครับ อ่านี้เรามากำหนดในส่วนของตัว material นะครับ
ใส่ material เข้าไปว่าพลาสติกเป็นชนิดไหน
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตัว interface ก็จะแปลกจาก สองพันยี่สิบ นิดหนึ่ง
ใช้ง่ายขึ้น
นะครับอ่า ใช้ง่ายขึ้น การเข้าถึงก็จะง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะ โอเค อัปเดตละ อ่ะ กดโอเคนะครับ จากนั้นเรามากำหนดในส่วนของตัว runner นะครับ
ครับ
ในส่วนของ runner ที่เป็น beam type นะครับ เราก็จะมี สอง แบบ คือเป็น runner แบบเราเลือก manual ตามเส้นสเก็ตกับอีกอันหนึงเป็น wizard
อ่าฮะ
ตัว wizard เนี่ยเราจะใช้ในลักษณะงานที่เป็นพวก symmetry พวกอะไรที่ชิ้นงานที่มันเหมือนกันมันจะง่ายกว่า
ครับ อือฮึ
นะครับแต่อย่างของผมเนี่ยก็คือตัวชิ้นงานเนี่ยผมวางมาเป็นแบบเอ่อ multi
มันติ
ใช่ครับ multi cavity แล้วก็เป็นลักษณะที่รูปร่าง
ครับ
body มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
จะเป็นแบบเอ่อที่ไม่ใช่แบบ family mode นะครับ
ครับผม
โอเค จากนั้นเราก็มาเลือกในส่วนของกำหนดขนาดนะครับ ผมกำหนดในส่วนของตัว diameter ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นสี่มิลนะครับ
ครับ
ก็เลือกคลิกเข้าไป
อ๋อแล้วเขาจะสร้างเป็นตัว diameter ตามที่เรากำหนดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็กด assign ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ อันนี้ผมก็อ่าเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อ
แล้วมากำหนดนะครับ ในส่วนของ sprue bush นะครับ เราอาจจะกำหนดอันนี้เข้าไปนะครับ เป็น สี่ กับ ห้า สี่ กับ สอง แล้วกันนะครับ กด assign นะครับ
อ๋อมันก็จะสร้างจากจุดต้นเป็นสอง
ถูกต้องครับ
ปลายเป็นห้าไปเลยอะไรอย่างนี้อือฮึ
ใช่ครับเนื่องจากว่าตัว sprue bush มันจะต้องเป็น taper แบบนี้นะครับ
ครับ
ต่อไปมาถึงในส่วนของตัว submarine gauge เหมือนกันนะครับ ก็เราจะทำการกำหนดนะครับ อันนี้ผมกำหนดไปที่ สี่ อันนี้กำหนดไปที่ หนึ่ง แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มาเลือกนะครับ
อื
มันก็จะ preview ให้เราก่อนว่าเอ๊ะมันถูกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ
ม ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราสามารถ flip ในส่วนของตัวทิศทางได้นะครับ อันนี้เรากด assign ไปก่อน
ครับ
ก็เราค่อยมาเลือกในส่วนของตัว beam มันนั้น แล้วก็มา flip นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ
อ๋อ
flip ให้
ครับผม
นะครับอ่ะพอเราสร้างแบบนี้เสร็จนะครับ เรามากำหนดในส่วนของตัวเอ่อโทษทีครับ เรามากำหนดในส่วนของตัวเอ่อ mesh นะครับ
ครับก็ปรับเรื่องของตัวคุณภาพ mesh เนาะว่าจะเอาละเอียดประมาณไหนสำหรับตัวโปรเจกต์นี้
อ่ะ ใช่ครับอย่างอันนี้ก็เหมือนคลิปที่แล้วผมเคยสอนเรื่องการ
ครับ
control ไปแล้ว
ครับผม
นะครับ เราก็สามารถใช้ option ในส่วนของการ control ตรงนี้ได้
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้ผมใช้เป็นแบบ default แล้วกันนะครับกด
ครับผม
create นะครับ
อ่า default ไม่ต้องเลือกอะไรก็ create เลย
อ่าใช่ครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ mesh แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ
อือฮึ
เนื่องจากว่าตัวชิ้นงานมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็ผ่านการเช็คในส่วนของตัว quality ไปนะครับ
ครับ
โอเค อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการสร้าง Runner ด้วย Sketch แล้วก็ Solid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำ balance บ้างนะครับ
ครับผม
อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ
เป็นเรื่องปกติของเรื่องของการซอฟต์แวร์ที่ใช้พวกงานซิมพวกนี้อยู่แล้ว มันก็ต้องมีการ
ใช่ครับ
run เอา condition มาประมวลผล
ใช่ครับ
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อ่าถูกต้องครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวอันนี้ผมทำ
ครับ
config ไปแล้ว ที่สำคัญคือตัวโปรแกรมมัน support config ด้วย
อ๋อ
นะครับ เราไม่ต้องจะเป็นอ่าไม่จำเป็นต้องสร้างไฟล์ไว้
ต้องเซฟไฟล์หลายๆไฟล์เนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือมันจะเก็บอยู่ในไฟล์เดียว แล้วก็เก็บเป็นแบบลักษณะของ
ครับ
config
ครับผม
ซึ่งเป็นความสามารถของ SolidWorks อีกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ อ่าผลนะครับอ่ะอันนี้คือผลที่มันไม่ balance นะครับ เราเราจะเห็นว่าตัว
อืม
filling เนี่ย
ครับ
ตัว gravity ที่เป็นฝั่ง volume เนื้อที่น้อยเนี่ยมันจะเต็มก่อน
ครับ
นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็มันก็แน่นอนมันยาวกว่าชิ้นใหญ่กว่ามันก็เต็มทีหลังอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ในงานฉีดเนี่ยเราก็ต้องมาทำให้มัน balance กันโดยมา control ตรง runner นะครับอ่ะกดโอเคนะครับ
ครับ
ทีนี้ option นะครับที่เราสามารถที่จะสร้าง runner balance ได้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่
ครับ
Mesh Shell แล้วก็เลือก runner balance นะครับโอเค
อืมเป็น option อย่างนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดไปก็ไม่ได้ซับซ้อนครับก็
ครับ
กำหนดจำนวนรอบนะครับ ยิ่งกำหนดเยอะการวน loop ของมันก็จะเยอะตาม เวลาก็จะนานขึ้น
อืม อ๋อมันก็จะ cal วนไปเรื่อยๆจน
อ่าใช่ใช่
จนหาสิ่งที่ balance ที่สุดให้
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ่าโอเค แล้วก็มากำหนดพวก diameter ที่เราต้องการนะครับอย่าง
ครับ
runner เนี่ยค่า max ค่า min เท่าไหร่ อย่างนี้ก็คือกำหนดไว้สิบนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ min ไว้ที่สอง อย่างอันนี้ก็กำหนดในส่วนของ
ครับ
gauge ไว้ที่สอง แล้วก็ผมกำหนดอันนี้เป็นหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็กด calculate ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการจะ run ใช่ไหมนะครับอันนี้ผมไม่
อ่าฮะ
run นะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานาน เดี๋ยวไปดูอันที่ balance แล้วกันนะครับ พอดีผมเก็บ
อ๋อ
Data ไว้นะฮะ
ให้รู้เทคนิคว่า set set ยังไงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาพอกด option แล้ว run แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงมันจะ balance ยังไงเนาะให้ได้ดู
อ่าใช่ครับว่า output จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค โหลดไฟล์เสร็จแล้ว โทษทีสงสัยน่าจะ result หาย mesh หายด้วย โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว PowerPoint นะครับ อันนี้ผม อ่า อ่ะอันนี้ที่ผมทำเก็บไว้นะครับเป็นตัว
ครับ
balance นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวที่เป็นในส่วนของ runner เนี่ยมันจะแตกต่างละ
อ๋อ
อ่าทีนี้พฤติกรรมของเขาเนี่ยเราเราก็จะเห็นแล้วครับว่ามันจะเริ่มไหลมาเท่ากันนะครับ ดูสังเกตสีแดงกับสีแดงนะครับ
ครับ
มันก็จะพอดีกัน
คือ duration time ทั้งหมดก็จะตรงกันระหว่างสองฝั่งของตัว
ใช่ครับ
multigate ตัวนี้
ใช่ครับก็คือสีตรงปลายสิ้นสุดการไหลก็จะเท่ากัน
อือฮึ เท่ากันอ๋อคือมันเป็น
นะครับ
option ของตัวพลาสติกใช่ไหมที่เปลี่ยนรูปร่างของ runner ให้เอง
อ่าใช่ครับมันจะวน
อ๋อ
loop auto แล้วมันจะหาไซส์ที่เหมาะสมให้เราครับ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคครับ ก็สำหรับคำถามวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆ ใหม่ๆ มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ